10 สิ่งนี้ที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ไม่ควรจะทำหรือว่าควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งค่ะ เมื่อเราทราบว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นเราต้องดูแลตัวเองให้เป็นพิเศษนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือห้ามยกของหนักนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้องอ่อนๆ โอกาสที่จะเกิดการแท้งได้ง่าย แต่ถ้าไปยกช่วงท้องแก่ก็โอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับการยกของหนักๆค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือจะต้องไม่เครียดหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปค่ะ ความเครียดมีผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณแม่ตั้งครรภ์และทารกในครรภ์ได้นะคะ ข้อที่3นะคะก็คือห้ามกินน้อยนะคะ เพราะถ้าหากเรากินน้อยลดหุ่นกลัวลดน้ำหนักหลังคลอดไม่ได้ ก็จะส่งผลทำให้ลูกรับสารอาหารน้อยทารกในครรภ์ตัวเล็กคลอดออกมาก่อนกำหนดนะหรือคลอดครบกำหนดก็น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ได้ เพราะฉะนั้นต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ให้หลากหลายนะคะ อาจจะไม่ได้เน้นที่ปริมาณแต่คุณค่าจะต้องครบถ้วนนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือจะต้องไม่กินอาหารดิบนะคะหรือว่าอาหารแสลงหรืออาหารสุกๆดิบๆอันนี้ควรจะเลี่ยงไปก่อนนะคะเพราะโอกาสที่เราจะได้รับเชื้อโรคหรือถ้าหากกินเข้าไปแล้วทำให้ท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียนเกิดขึ้นได้คุณแม่ไม่สุขสบายได้มีผลต่อทารกในครรภ์นะคะ ข้อที่5ค่ะก็คือรับประทานยาหรือว่ารักษาโดยที่ไม่ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร อันนี้ยาบางตัวนะคะมีผลกับทารกในครรภ์มากๆเลย เพราะฉะนั้นหากไม่สบายควรที่จะพบคุณหมอหรือถ้าจะต้องซื้อยาต้องปรึกษาเภสัชก่อนนะคะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงตั้งครรภ์ค่ะ ข้อที่6นะคะก็คือห้ามดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่หรือว่าเสพสารเสพติดใดๆมีผลต่อทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์ค่ะ ข้อที่7นะคะก็คือห้ามสัมผัสกับสารพิษหรือว่าสารเคมี เช่นพวกทำงานในโรงงานนะคะสารตะกั่วสารปรอทอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าที่อยู่พื้นบ้านเรานะคะก็คือพวกน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาขัดอะไรต่างๆนะพวกนี้จะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ ข้อที่8นะคะก็คือห้ามคนท้องลดน้ำหนักโดยเด็ดขาดบางคนโอ้โหเห็นว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นเยอะแล้วนะเกิน2กิโลใน1เดือนแล้วน้ำหนักเพิ่งท้องได้5เดือนน้ำหนักขึ้นมา10กิโลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องลดน้ำหนักแล้วล่ะอันนี้ห้ามทำเด็ดขาดนะคะถ้ารู้ว่าน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นก็อย่าให้เพิ่มมากจนเกินไปเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเน้นกลุ่มโปรตีนอย่าไปเน้นแป้งข้าวอย่าไปเน้นของทอดของมันหรือว่าของหวานนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่9นะคะก็คือ ห้ามคนท้องไปอบซาวน่าไปอบสมุนไพรหรือแม้กระทั่งนวดกับแพทย์ที่ไม่ใช่แพทย์แผนไทยนะคะนี้ห้ามทำเด็ดขาดเพราะอาจจะมีผลต่อทารกในครรภ์ได้ถ้าหากมีอาการปวดเมื่อยจำเป็นต้องนวดก็ควรที่จะไปนวดกับแพทย์แผนไทยที่จบมีใบประกอบวิชาชีพมานะคะจะปลอดภัยทั้งแม่และก็ทารกในครรภ์ค่ะและข้อที่10นะคะก็คือห้ามคุณแม่ไป ทำทรีทเมนต์หน้ารักษาหน้าดูแลเรื่องสิวเรื่องฝ้าขณะคนท้องนะคะ โดยเฉพาะการใช้สารที่เกี่ยวข้องกับเรตินอยด์หรือว่าวิตามิน A ส่งผลต่อทารกในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นท้องเป็นสิวเป็นฝ้าเนี่ยจะเป็นได้จากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ถือเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราจะทำการรักษาหน้ารักษาสิวรักษาฝ้าเนี่ยควรที่จะให้เราหลังคลอดไปแล้วจะดีกว่านั่นเองค่ะ